สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกๆคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทย เราก็ยังอยู่ที่เรื่องเดิม คือสาระที่สี่ หลักภาษาไทยนั่นเองค่ะ ท สี่จุดหนึ่ง ม.หนึ่งทับสอง สร้างคำในภาษาไทย ก่อนหน้านี้เราเคยเรียนเรื่องคำมูลกันไปแล้ว ครูมาทบทวนกันก่อนว่าคำมูลคืออะไร คำมูลคือคำที่มีความหมายในตนเองนั่นเอง เช่น พ่อ แม่ พี่ น้อง หรือคำที่มีหลายพยางค์ก็ได้ แต่เป็นคำคำเดียวนะคะ เช่น มะละกอ นาฬิกา แบบนี้เป็นต้นนะคะนักเรียน ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้เรียนคำประสมไปแล้วเช่นกัน คำประสมก็อย่างเช่น คำที่มีคำที่เกิดจากการนำคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมตัวกันแล้วเกิดคำใหม่ ซึ่งอาจจะมีเค้าความหมายเดิม หรือเป็นคำที่เกิดความหมายใหม่เลยนั่นเองนะคะ ซึ่งเราได้เรียนกันไปแล้วไม่ว่าจะเป็นพ่อตา ลูกน้ำแบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้คือคำประสม เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อเรื่องคำผสมกันเช่นเดิมเลย เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ อ่าในที่นี้เขาบอกว่าคำประสมเป็นคำชนิดใดก็ได้ที่นำมาประสมกัน เช่นคำนามบวกคำนาม คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นแม่น้ำ พ่อบ้าน แปรงสีฟัน แบบนี้เป็นต้น ต่อไปคำนามบวกคำกริยา คำนามคือคำทั่วๆไปบอกแล้วใช่ไหมเอ่ย คำกริยาคือ เอ่อเขาเรียกว่าอากัปกริยาหรือ เขาเรียกว่าการกระทำนั่นเองนะคะ เช่น ตี ต่อย ตก แตก แบบนี้เป็นต้นนะคะ ในแบบในเอ่อ ในตัวอย่างนี้ก็จะมีคำนามบวกคำกริยาก็จะเป็นแบบเรียน เข็มกลัด ยาดม เป็นต้น จะสังเกตว่าคำสุดท้ายจะเป็น เขาเรียกว่าอาการที่เอ่อได้กระทำขึ้นมาเช่นการดมเนาะ เหมือนยาดม ต่อไปคำกริยาบวกคำนาม อันนี้คำกริยาอยู่ข้างหน้าเลยลูก เช่นคำแรกกิน กินเป็นกริยา เป็นการกระทำเนาะ กินใจ เล่นตัว เข้าใจ ได้หน้า เป็นต้น ต่อไปคำนามบวกกับคำวิเศษ เช่น น้ำแข็ง ถั่วเขียว หัวหอม เป็นต้นนะคะ ต่อไปคำประสมก็ยังอยู่ที่เหมือนเดิมเลย คำประสมที่เขาบอกว่าเกิดจากคำชนิดใดก็ได้มาประสมกัน ต่อไปคำกริยาบวกคำกริยากันบ้าง เช่น ต้มยำ พิมพ์ดีด จดจำ ท่องเที่ยว ต่อไปคำบุพบทบวกคำนาม เช่น ข้างถนน นอกคอก ต่อหน้า ต่อไปคำวิเศษบวกกับคำวิเศษ เช่น อ่อนหวาน หวานเย็น แบบนี้เป็นต้น ต่อไปคำวิเศษบวกกับคำนาม เช่น อ่อนข้อ สองหัว แบบนี้นะคะ อ่ะเรามาดูหลักการสังเกตคำประสมกันบ้าง เขาบอกว่าคำประสมเกิดจากคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมตัวกัน เกิดคำใหม่ มีความหมายใหม่ หรือยังมีเค้าของความหมายเดิม เป็นคำประสม เช่น พัดกับลม พัดบวกลมหมายถึงพัดลมใช่ไหม เป็นพัดลม ก็มีความหมายว่าเครื่องพัดให้เย็นด้วยแรงไฟฟ้า มือบวกกับแข็ง มันคนละความเอ่อมือกับแข็ง เมื่อรวมกันก็เป็นมือแข็ง ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงมือของเรามันแข็งมันงอไม่ได้แบบนี้ไม่ใช่นะคะ แต่หมายถึงคนที่เป็นยังไงไม่ค่อยไหว้คนง่ายๆ เช่น เด็กคนนี้เป็นคนมือแข็งจังเลย ก็หมายถึงนักเรียนหรือหรือเด็กคนนี้เป็นไง ไม่ค่อยไหว้ใครนั่นเองนะคะ เสื้อกับกล้าม กล้ามที่หมายถึงกล้ามมัด มัดน้อยมัดใหญ่เออกล้ามมัดผู้ชายเนี่ยที่เขาเล่นกล้ามกันแบบเนี้ย เสื้อกล้ามในที่นี้หมายถึงเสื้อชั้นในชายอ่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกล้ามของผู้ชายเลยเห็นไหม ลูกน้อง หมายถึงผู้ที่คอยติดสอยห้อยตามก็คือผู้ที่คอยติดตามเรานั่นเองสมมติว่าเราเนี่ยเป็นหัวหน้าเป็นหัวโจกเลยเรามีลูกน้องแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าลูกของน้องเรานะคะ คนละความหมายกันอันนั้นจะไม่ใช่คำผสมนะนักเรียนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อ เรายังอยู่ที่หลักสังเกตนะคะ หลักสังเกตอ่ะขอพูดอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันคำ คำผสมเกิดจากคำมูลที่เอ่อเกิดขึ้นตั้งแต่สองคำขึ้นไปนำมารวมตัวกันนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปไปมารวมตัวกัน แต่ดันไม่เกิดความหมายใหม่ จึงไม่ใช่คำผสมคำใดก็แล้วแต่มารวมตัวกันแล้วไม่ใช่ความหมายใหม่ก็คือไม่ใช่คำผสมนั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างเช่น ลมพัด หมายถึงลมที่โชยมา อันนี้ไม่ใช่คำผสม มือขาด หมายถึง มือถูกสิ่งใดสิ่งหนึ่งตัดขาด เช่น แกมือฉันขาดฉันโดนมีดตัดมือขาดอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ไม่ไม่ใช่คำผสมนะคะ คอเจ็บหมายถึงคออักเสบหรือเจ็บคอนั่นเองนะ คอเจ็บหรือเจ็บคอ ก็จะไม่ใช่คำผสมนะคะ เรามาสรุปเรื่องคำผสมกันดีกว่า เขาบอกว่าคำผสมคือคำมูลตั้งแต่กี่คำขึ้นไปลูก ตั้งแต่กี่คำ ตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมตัวกันแล้วเกิดคำใหม่มีความหมายใหม่ บางอย่างก็ยังมีเค้าของความหมายเดิมอยู่นะคะ เช่น น้ำบวกยา บวกล้าง บวกจาน จะเป็นอะไรดี ก็ต้องเป็นน้ำยาล้างจานสิเนาะ เป็นคำมีความหมายเนาะ ไม้บวกแขวนบวกเสื้อ ก็จะเป็น ไม้แขวนเสื้อ ซึ่งแต่ละคำเนี่ยจะเป็นคำที่มีความหมายในตนเองทั้งหมดเลยนะคะ เขาบอกว่าคำมูล สองคำขึ้นไปรวมตัวกันไม่เกิดคำใหม่ ไม่เกิดความหมายใหม่ ก็จะนับว่ามันไม่ใช่คำประสมนั่นเองนะคะอะดู เช่นมีคำว่าอะไรบ้าง หางบวกเสือเป็น เป็นอะไร หางเสือในที่นี้มีสองความหมายนะลูกต้องสังเกตดีๆ ต้องดูบริบทว่าคำไหนเป็นคำประสม คำไหนไม่ใช่คำประสมนะคะ หางเสือ ในบริบทแรกหมายถึงหางของเสือ ซึ่งเป็นวลี ไม่ใช่คำประสม แต่ถ้าหางเสือในความหมายที่บอกว่า หางเสือเรือ หรือคนคนเอ่อบังคับเรือนั่นเอง คนบังคับท้ายเรือ อันนี้เป็นคำประสม ต่อไป ผ้าขาว หมายถึง ผ้าสีขาวเป็นวลี ไม่ใช่คำประสมนะคะ แต่ถ้าหมายถึงว่า น้ำขาวที่หมายถึงน้ำเมา อันนี้เป็นคำประสม เนาะ ต่อไป ปูตาย หมายถึง ปูแสดงอาการตายเป็นประโยค ไม่ใช่คำประสม ปูเป็นประธานตายเป็นกริยานั่นเองนะคะ ดูดีๆเนาะ ปูม้าคำนี้เป็นอะไรดี เป็นคำประสม ปูบวกม้าเป็นจากปูเป็นสัตว์เป็นสัตว์เอ่อชนิดหนึ่งที่มีหกขาใช่ไหมเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ส่วนม้าก็เป็นสัตว์สี่เท้าชนิดหนึ่งใช่ไหมแต่พอรวมตัวกันเป็นปูม้ากลายเป็นปูทะเลชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคำประสม ซึ่งในที่นี้เขาเรียกว่าอะไรนะคำมูลสองคำรวมกันแล้วเกิดความหมายใหม่แต่ยังมีเค้าของความหมายเดิม หรือเป็นความหมายใหม่ไปเลยไม่ได้มีเค้าของความหมายเดิมนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับวันนี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าครูจะมาสอนเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันนะคะ ซึ่งเรายังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ เกี่ยวกับหลักภาษา เพราะว่าเรามีคำมูลคำประสมคำซ้อนคำซ้ำคำพ้องอีกนะคะ ยังไม่จบเท่านี้เนาะ แต่สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ